สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะรัฐพลย่างคุณธรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ นิศาชล สมบูรณ์ศรีสกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ จันจิรา วงศ์จิรวัฒนาค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ของเราเรื่องกล่องแกลบรักษาอุณหภูมิค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันนี้ค่ะกล่องโฟมแช่อาหารสดมีการใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะคะ พลาสติกโฟมซึ่งเป็นสารที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ และต้องใช้เวลานานนับพันปีกว่าที่มันจะย่อยสลายได้ค่ะ และถ้าหากเรานำไปเผานะคะ ก็จะทำให้เกิดมลพิษในอากาศอีกทั้งตัวพลาสติกโฟมยังเกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ จากโครงงานของเรานะคะ สิ่งที่จะสามารถนำมาใช้แทนกล่องโฟม หรือพลาสติกโฟมที่มีอยู่ในทุกวันนี้ได้ก็คือแกลบค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของเรานะคะ ก็เพื่อที่จะหาอัตราส่วนในการทำแผ่นแกลบและประดิษฐ์กล่องแกลบเพื่อรักษาอุณหภูมิค่ะ และสมมติฐานของเรา เราได้ระบุไว้ว่ากล่องแกลบที่ประดิษฐ์จะสามารถรักษาอุณหภูมิได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสามารถใช้งานแทนกล่องโฟมที่มีอยู่ในทุกวันนี้ได้ค่ะสำหรับตัวแปรของการศึกษานะคะ ตัวแปรต้นได้แก่อัตราส่วนในการทำแผ่นแกลบกับกล่องแกลบรักษาอุณหภูมิค่ะ และตัวแปรตามนะคะ ได้แก่ประสิทธิภาพของแผ่นแกลบกับอุณหภูมิภายในกล่องค่ะ และตัวแปรควบคุมนะคะได้แก่เวลาค่ะ
สำหรับขอบเขตการศึกษานะคะ เราจะใช้แกลบที่มีอยู่ในพื้นที่ในการทำค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ คือกล่องแกลบจะสามารถรักษาอุณหภูมิได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มมูลค่าให้กับตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ และเอกสารที่เกี่ยวข้องหรือที่โครงการของเราได้นำมาใช้เป็นองค์ประกอบในการทำกล่องแกลบนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แกลบ แกลบเป็นตัววัสดุหลักและมีคุณสมบัติกันความร้อนค่ะ สอง น้ำยางพาราช่วยเสริมให้ตัวแกลบเกิดการประสานกันค่ะ สาม กรดซัลฟิวริกใช้เพื่อย่นระยะเวลาในการแข็งตัวของน้ำยางพาราก่อนที่จะนำมาผสมกับแกลบค่ะ สี่ กาวติดประสานไม้ใช้เพื่อในการประสานกันของแผ่นแกลบดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ห้า ข้อมูลขึ้นไม้อัดและกระบวนการเพื่อใช้เป็นแนวในการทำแผ่นแกลบค่ะ
วิธีในการทำนะคะก็คือเราจะใช้น้ำยางพารา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจำนวน หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เทใส่ภาชนะค่ะ แล้วก็ใส่แกลบจำนวน สามร้อย กรัมค่ะ แล้วคนให้เข้ากันเลยนะคะ คนให้เข้ากันแล้วเราก็จะใส่กรดซัลฟิวริกลงไปค่ะจำนวนสองฝา เมื่อคนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เทใส่พิมพ์ค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้มันเสมอกันทุกมุมนะคะ เมื่อมันเสมอกันทุกมุมแล้วเราก็นำแผ่นพลาสติกที่รองไว้นะคะ ปิดไว้ค่ะ แล้วก็หาอะไรมาทับไว้นะคะ ซึ่งที่เราหามานะคะ ก็จะเป็นจำนวน สามสิบ กิโลกรัมค่ะ เราจะทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็แกะออกมาค่ะ มันก็จะคงรูปแล้วแต่ว่ายังไม่แห้งนะคะ เราก็จะต้องนำไปตากแดดนะคะ ซึ่งเราตากแดดเป็นเวลา สอง วันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะวัดแผ่นแกลบแล้วก็ตัดตามที่เรา เอ่อ กำหนดไว้เลยค่ะ แล้วก็เราก็มาตัดสแตนเลสฉากนะคะ แล้วก็นำมาประกอบกันเป็นโครงของกล่องค่ะ ด้วยกาวตาช้างค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่แผ่นแกลบลงไปเลยค่ะ แล้วเราจะติดมันไว้ไม่ให้มีอากาศเข้าไปนะคะ ด้วยกาวตาช้าง แล้วก็ยังมีกาวประสานไม้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำแผ่นฟลอยด์นะคะ เราหาจากขนมค่ะ ถุงขนมนะคะ ก็นำมาลองแล้วก็ เอ่อ แปะไว้นะคะ ไม่ให้มีอากาศเข้าไป ส่วนตรงนี้นะคะเป็นฝานะคะ เราก็จะติดแผ่นถุงขนมไว้นะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปข้างในค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่แผ่นแกลบลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คลุมด้วยแผ่นพลาสติกใสนะคะ ทั่วทั้งกล่องเลยค่ะ และวิธีการทดลองของเรานะคะ ก็คือการทดลองโดยการใส่น้ำแข็งกล่องละ หนึ่ง กิโลลงไปนะคะ แล้วก็จับเวลาดูเป็นระยะระยะค่ะ และนี่ก็คือผลการทดลองค่ะ
ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนะคะทำให้เราได้รับข้อสรุปว่ากล่องแกลบรักษาอุณหภูมิของเรา สามารถใช้งานได้แต่ยังไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งกล่องแกลบรักษาอุณหภูมิ น้ำแข็งจะละลายเร็วกว่ากล่องโฟมหนึ่งชั่วโมงค่ะ
และถ้าหากใครที่มีความสนใจจะนำไปต่อยอดหรือต้องการประดิษฐ์เอง ทางโครงงานของเรานะคะ ก็มีข้อเสนอแนะ โดยที่อยากจะให้ทุกคนนะคะ ศึกษาวัสดุอุปกรณ์และวางแผนให้รอบคอบก่อนลงมือทำพร้อมทั้งศึกษาขั้นตอนในการทำให้ละเอียดก่อนค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบ
ขอบคุณค่ะ